สวัสดีนักเรียนชั้นม .หก ทับสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูเนื้อหากันในหน้าที่ สิบสอง เนาะ แล้วก็วันนี้ขออนุญาตอัดเป็น สตรีมมิ่งไปยัง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้นักเรียนชั้นม .หก ทับสาม ดูในวันพรุ่งนี้เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะครับ ครูมีนัดรับวัคซีนเข็มที่สามที่แพชชั่นนะครับ ก็เลยจะทำให้เพื่อนหกทับสามที่เรียนในคาบสี่คาบห้าอาจจะต้องดูวิดีโอย้อนหลังนะครับประมาณ สิบโมงจนถึงเที่ยงนะฮะต้องขออภัยหกทับสามด้วยนะฮะ วันนี้หกทับสองก็เป็นโอกาสดีเนาะที่จะมาเป็นตัวแทนนะบอกเล่าเรื่องราวในการเรียนวันนี้นะคะสู่เพื่อนห้องสามนะครับ เนื้อหากำหนดการเชิงเส้นนะครับมันจะเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์ที่เราใช้ในการแก้ปัญหาค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดนะครับของระดับชั้นม.ปลาย ซึ่งม.ปลายเนี่ยเราจะเรียนกันมาสองรูปแบบรูปแบบแรกถ้าค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดนั้นมีเพียงตัวแปรตัวเดียวนะครับ เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของ Calculus เข้ามาช่วยนะฮะที่มีการหาค่าวิกฤตดิฟหนึ่งครั้งหาค่าวิกฤตอะไรพวกนั้นนะฮะขอไม่กล่าวถึงนะที่นี้เนาะเรียนไปแล้วนะครับ ส่วนถ้าเราจะหาค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดที่มีตัวแปรสองตัวนะฮะเหมือนที่เราเรียนมาที่มันมีอสมการและหลายอสมการนะฮะเราจะใช้ความรู้ในเรื่องของกำหนดการเชิงเส้นหรือ linear programming นะครับที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ ทีนี้เนื้อหาเนี่ย จะถูกนำมาใช้เกี่ยวกับการจัดการปัญหาต่างๆมากมายนะครับ ถ้าใครลองอ่านเอกสารที่ครูส่งให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะพบว่ามันจะเป็นพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินใจเลือกปริมาณการผลิตต่างๆในโรงงาน หรือการผลิตหมูปิ้งที่ครูเคยยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะครับหรือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดปัญหาต่างๆนะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์เนาะ และเดี๋ยวไปเจอโจทย์ปัญหาเนี่ยจะมีโจทย์อีกหลากหลายประเภทนะครับ ซึ่งในระดับชั้นม.ปลายเนี่ยเราจะใช้วิธีของกราฟนะครับ Graphical Method มาใช้ในการแก้ปัญหา ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีวิธีหลายๆวิธีในการแก้นะฮะแต่ม.ปลายจะเรียนแค่กราฟนะฮะ ทีนี้พอเป็นกำหนดการเชิงเส้นปุ๊บลักษณะหน้าตาของโจทย์อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ สิ่งแรกที่นักเรียนจะคุ้นเคยเลยก็คืออสมการหลายๆอย่าง มารวมกันแบบนี้นะฮะ อสมการหลายๆตัวมารวมกันแบบนี้ ในกำหนดการเชิงเส้นเขาจะเรียกว่าอสมการข้อจำกัด นะครับ หรือตำราบางเล่มเขาจะบอกว่ากลุ่มอสมการข้อจำกัด ซึ่งวิธีการเขียนกราฟเราได้เรียนมาแล้วเนาะ ก็คือหาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน y แล้วก็วาดกราฟ และอย่าลืมพิจารณาว่าเป็นเส้นประหรือเส้นทึบนะครับ จากนั้นก็เอาจุดศูนย์ศูนย์ไปเช็คแล้วก็แรงเงาดูซิว่าเออเป็นจริงหรือเท็จถ้าจริงก็แรงเงาฝั่งที่มีศูนย์ศูนย์แต่ถ้าไม่จริงก็ฝั่งตรงกันข้าม และกำหนดการเชิงเส้นจะมีอันนึงเพิ่มเข้ามาก็คือตัว p ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าฟังก์ชันจุดประสงค์ ฟังก์ชันจุดประสงค์ ซึ่งครูสันนิษฐานว่า p ตรงนี้น่าจะมาจากคำว่า purpose function purpose ที่แปลว่าจุดประสงค์ ฟังก์ชันจุดประสงค์น่าจะมาจากตัวนี้นะครับ เขาใช้สัญลักษณ์ตัวย่อคือตัว p เนาะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ ถ้ามันมีฟังก์ชันจุดประสงค์เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะฮะ เราจะมีวิธีการหาต่อยังไง โอเคนะครับ ซึ่งครูคิดว่าตรงนี้นะฮะนักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเองได้นะครับอ่าแต่ว่านี่มีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะ อย่าลืมนะครับ เนื้อหากำหนดการเชิงเส้น เราจะใช้กับนะครับ ฟังก์ชันที่มันมีสองตัวแปรเนาะอ่ะมาดูโจทย์กันเลย หน้าพวกนี้นะครับ จะเป็นการอธิบายซึ่งเราเรียนมาหมดแล้วนะครับ เราเรียนมาหมดแล้ว แต่นี่จะเป็นข้อความภาษาไทยที่มีการอธิบายเฉยๆ ไปลองอ่านดูได้ เราจะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ วันนี้นำเสนอตัวอย่างเสร็จ ก็จะให้ลองทำแบบฝึกหัดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบฝึกหัดที่สามในส่วนของกำหนดการเชิงเส้นนะจ๊ะคนดีจ๋า จงหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของ p ตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ สังเกตค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดนะฮะ ตัวที่ครูไฮไลท์สีชมพูเป็นตัว p เราเรียกว่าฟังก์ชันจุดประสงค์นะฮะ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูว่า เอ๊ะ แล้วอสมการข้อจำกัดมีกี่อัน เวลาสังเกตก็สังเกตจากเครื่องหมายอสมการได้เลย x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับหกคืออันที่หนึ่ง x น้อยกว่าหรือเท่ากับสามคืออันที่สอง x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์คืออันที่สาม และ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อันที่สี่ แสดงว่าข้อนี้เราจะต้องวาดอสมการอยู่สี่อันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกเรามาดูเลยช่วยกันเลยนะฮะ ตัวแรกนะลูก x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับหก เวลาเราวาดเราจะเปลี่ยนเป็น x บวก y เท่ากับอะไรครับ เท่ากับอะไรลูก เท่ากับ เปิดไมค์ตอบครูหน่อย เท่ากับหกถูกไหมฮะ ต่อไปจะหาจุดตัดแกน x คือเราจะให้ y เป็น ให้ y เป็น
เออศูนย์
y เป็นศูนย์ก็จะได้เป็น x บวกศูนย์เท่ากับหก แสดงว่า x ของเราเท่ากับหก <coughs> ทำให้เราทราบว่าจุดตัดแกน x ของเราก็คือ x เป็นหก y เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ต่อมาที่สองเราจะหาจุดตัดแกน y เราก็จะให้ x เป็นศูนย์ก็จะกลายเป็นศูนย์บวก y เท่ากับหก สรุปว่า y ของเราก็เท่ากับ
หก
เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับหก โอเค ขอบคุณมากครับ ก็จะได้จุดตัดแกน y ที่ x ศูนย์ y หก ได้ตรงนี้นะครับ นี่ได้ตรงนี้ ขอใช้ ขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหมือนกันเนาะ จะได้แบบดูไม่งงนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตรงนี้นะฮะ จากนั้นวาดกราฟครับ ข้อนี้เราเลือกที่จะใช้เส้นประหรือเส้นทึบลูก เส้นประหรือเส้นทึบครับ
ทึบทึบทึบ
เป็นเส้นทึบ เพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับร่วมใช่ไหมครับ ก็เลยต้องใช้เส้นทึบเนาะ กราฟได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ สมมุติว่ามันตรงละกัน x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับหก นะครับ จากนั้นเอาจุดศูนย์ศูนย์ไปเช็คครับ เอาจุดศูนย์ศูนย์ไปเช็ค จุดศูนย์ศูนย์ของเราอยู่ฝั่งนี้เนาะ สมการคือ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับหก ศูนย์บวกศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับหก ศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับหก จริงหรือเท็จครับ
เออเท็จ
จริงหรือเท็จลูก ศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับหก จริงหรือเท็จครับ
เท็จเท็จ
เท็จ
เอ้ย
เท็จหรือจริง ศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับหก
เท็จเอ้ยจริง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 
อ่า เป็นจริง เพราะนั้นเป็นจริงเราควรจะแรงเงาฝั่งหนึ่งหรือว่าฝั่งสอง
หนึ่ง
ฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ฝั่งหนึ่งแรงเงาไปเลย ฝั่งนี้นะครับ ถ้าใครฝึกทำการบ้านในส่วนที่ผ่านมาด้วยตนเองทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ ทำด้วยตนเองทุกข้อ พอมาถึงเรื่องนี้ก็จะเริ่มชำนาญแล้วนะครับ แต่ถ้าใครรู้ว่าตัวเองยังในช่วงที่ผ่านมายังมีการลักไก่ลอกเพื่อนบ้าง ทำบ้างไม่ทำบ้าง กลับไปฝึกนะครับ ไม่งั้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บจะลำบากนะ เพราะว่าการแรงเงาของอสมการจะอยู่กับเราไปจนจบเรื่องนะฮะ ดังนั้นนะฮะ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับหก ก็คือพื้นที่ที่เราแรงเงาตรงนี้นะครับ ต่อไปส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสาม เราก็เปลี่ยนเป็น x เท่ากับสาม ถูกต้องไหมครับ x เท่ากับสาม อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ไงนะฮะ เป็นเส้นตรงเนาะ ไม่มี y นะครับ ก็วาดมา อันนี้ x นี่ไปตรงนี้นะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสาม อ่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับสาม แรงเงาฝั่ง อ่า ฝั่งที่หนึ่งของ ของกราฟ หรือฝั่งที่สองของกราฟดีครับ
อังคณาลาค่ะ
ครับ อังคณาลาครับ อ่า หนึ่งหรือสองดีครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสาม ฝั่งฝั่งไหนดีลูก
หนึ่ง
ฝั่ง ฝั่งที่หนึ่งนะครับ ฝั่งที่หนึ่ง อ่ะ ฝั่งที่หนึ่งคือฝั่งซ้ายตรงนี้นะ ตืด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 อ่า ลากมาแรงเงาให้ครบนะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้ถือว่าทวนเนื้อหาของเดิมด้วยนะครับ อ่า แรงเงาได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะคนที่จ๋า เรียบร้อยนะครับ ต่อไปสีเหลืองครับ สีเหลือง x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราต้องแรงเงา quadrant ไหนบ้างครับ quadrant ไหนบ้าง ใครจำได้มั้ง ได้ได้มั่งได้มั่ง quadrant ไหนบ้างครับ เปิดไปดูของเดิมสิลูก x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ quadrant ที่
หนึ่ง
quadrant ที่หนึ่งกับ
สองไม่สี่
หนึ่งกับสี่หนึ่งกับสี่หนึ่งกับสี่อยู่ตรงนี้นะครับแรงเงา quadrant ที่หนึ่งกับสี่นะอ่ะแรงเงาไปหนึ่งกับสี่นะครับอ่าโป๊ะเชะเรียบร้อยนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพื้นที่มันจะไม่ชัดเจนเนาะเป็นสีชมพูเข้ม y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แรงเงา quadrant ที่เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งสองได้ยินแว่วๆหนึ่งสองอยู่ตรงนี้แรงเงาได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ <coughs> จากนั้นสังเกตบริเวณที่ทับซ้อนทับซ้อนกันมากที่สุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหมายเลขไหนครับลูก
สอง
หมายเลขสองนะครับหมายเลขสองคือบริเวณที่ทับซ้อนกันมากที่สุดอ่ะครูก็ตีกรอบไว้นะครับตีกรอบไว้แป๊บนึงนะครับเอากรอบหนาๆหน่อยอันนี้คือเราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับพื้นที่ที่ทับซ้อนกันมากที่สุดหรือว่าพื้นที่ที่เข้มที่สุดมันคือพื้นที่ของคำตอบวันนี้นะครับเราก็จะมาพิจารณาพื้นที่ที่เป็นของคำตอบตรงนี้ให้นักเรียนสังเกตจุดที่อยู่ตามมุมครับว่าแต่ละจุดมีพิกัดเท่าไหร่โดยเริ่มจากจุดนี้ครับจุดนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
จุดนี้ลูกพิกัดเท่าไหร่
ศูนย์หก
ศูนย์หกต่อมาจุดนี้ครับพิกัดเท่าไหร่
สามสาม
สามสาม
สามสามจุดนี้พิกัดเท่าไหร่
ศูนย์สอง
ศูนย์สามหรือสามศูนย์
สามศูนย์
ศูนย์
สามศูนย์อ่านค่าแกน x ก่อนนะครับและตัวสุดท้ายพิกัดตรงนี้คือพิกัด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์ถูกไหมครับเราจะนำพิกัดที่อยู่ตามมุมของพื้นที่ของคำตอบเนี่ยไปแทนในฟังก์ชันจุดประสงค์นะครับเอาพิกัดเหล่านี้นะครับไปแทนในฟังก์ชันจุดประสงค์เพื่อดูว่าจุดไหนให้ค่าสูงสุดจุดไหนให้ค่าต่ำสุดแล้วเราก็จะตอบตรงนั้นนะฮะจากโจทย์ของเรานะครับฟังก์ชันจุดประสงค์ของเราก็คือ p นะครับ p เท่าเอ่อ แป๊บนึงนะครับ p เท่ากับ สอง x บวก สาม y เห็นไหมฮะในฟังก์ชันจุดประสงค์จะมีให้แทนทั้ง x แล้วก็ y นะครับจุดแรกที่เราจะเริ่มเอามาแทนเลยนะฮะขอครูขอไล่มาจากทางนี้นะเป็นหก ศูนย์ สาม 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 ศูนย์แล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะฮะไล่แบบนี้นะแต่หนูจะไล่แบบไหนก็ได้แล้วแต่หนูนะแต่แทนให้ครบทั้งสี่จุดนะครับ จุดแรกนะครับ p ศูนย์ หก ก็คือ x เป็นศูนย์ นะครับแล้วก็ y เป็นหก แน่นอนครับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์หายไปแล้ว สามคูณหกเป็น
แปด
สิบแปดเพราะฉะนั้นตัวแรกได้ค่าเป็นสิบแปดแต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นค่าที่สูงที่สุดหรือเปล่าต้องแทนครบทุกจุดนะฮะ ต่อไปจุดที่สองก็คือ p สามสาม p สามสาม ก็คือ x เป็นสามและ y ก็เป็นสามจึงได้เป็นสองคูณสาม บวกสามคูณสามนะครับ สองคูณสาม เป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า หกบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ลูก
สิบห้า
สิบห้าโอเคนะครับ ต่อไปเอาจุดที่สามไปแทนจุดที่สามคือจุดสามศูนย์นะครับก็คือ x เป็นสามและ y เป็นศูนย์ นะครับ y เป็นศูนย์ เมื่อลองคิดเลขดูจะพบว่าสองคูณสามได้หกแล้วก็สามคูณสามได้ศูนย์แน่นอนดังนั้น p สามศูนย์ จึงมีค่าเป็น
หก
เป็นหกนะครับ และพอมาดูตัวสุดท้ายของเรานะฮะก็คือ p ศูนย์ ศูนย์ p ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ x เป็นศูนย์และ y ก็เป็นศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณสามก็ได้ศูนย์แสดงว่า p ศูนย์ ศูนย์ มีค่าเป็น มีค่าเป็น มีค่าเป็น
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อสังเกตค่าเหล่านี้ครับลูกตอบได้ไหมค่าสูงสุดคือเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดนะครับดังนั้น ค่า สูงสุดคือสิบแปด นะครับได้คำตอบมาละนี่เสร็จเรียบร้อยอีกอันนึง ค่าต่ำสุดคือเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ค่าต่ำสุดคือศูนย์นะอันนี้ถ้าเขาถามถึงค่านะฮะ ถามถึงค่า แต่ถ้าเขาถามว่าจุด สูงสุด จุดสูงสุดนักเรียนอย่าไปดูที่กราฟนะดูที่คำตอบจุดสูงสุดคือ นักเรียนก็ไปดูว่าจุดไหนให้ค่าสูงสุด ซึ่งค่าสูงสุดนักเรียนบอกครูว่ามันคือสิบแปดใช่ไหมฮะดังนั้นจุดที่ทำให้ค่าเป็นสิบแปดก็คือจุด ศูนย์
ศูนย์หก
หกโอเคไหมครับ และค่าต่ำสุดคือศูนย์ดังนั้นจุดต่ำสุด ก็คือจุดที่ทำให้ค่ามันต่ำที่สุดคือเท่าไหร่ลูกจุดไหนครับ
ศูนย์ศูนย์
คือจุดศูนย์ศูนย์ ต้องดูให้ดีๆนะครับ เวลาไปทำโจทย์ดูให้ชัดๆว่าเขาพูดถึงค่า หรือว่าเขาพูดถึงจุดนะครับเขาพูดถึงค่าหรือเขาพูดถึงจุดนะครับ ลักษณะโจทย์ก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็คือเอาจุดยอดนะฮะของมุมคำตอบเนี่ยไปแทนในฟังก์ชันจุดประสงค์แค่นั้นเอง ทีนี้ล่ะงานจะเข้าถ้าใครที่วาดรูปนะครับของระบบอสมการเชิงเส้นได้ไม่เป็นนะฮะทีนี้แหละประเด็นมันจะเข้าละก็คือมันจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะไม่รู้ว่าจะต้องเอาพิกัดไหนมาแทนบ้างนะครับแต่ถ้าใครวาดได้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับต่อยอดจากเรื่องที่แล้วอีกนิดเดียวเองก็คือเอา x ไปแทนเอา y ไปแทนแล้วก็ดูค่าสูงสุดต่ำสุดแค่นั้นเองนะครับได้เนาะเรื่องนี้มีแบบฝึกหัดด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะครับแล้วก็ครูได้นำเสนอให้เราไปแล้วหนึ่งข้อเพราะนั้นสี่ข้อที่เหลือนะครับครูจะไกด์ให้บางส่วนโอเคนะครับในส่วนของตรงนี้เด็กๆตามทันไหมลูกตามทันไหมครับใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวไปเติมของตัวเองให้เรียบร้อยในส่วนของแบบฝึกหัดและแบบฝึกหัดที่สองทั้งห้องสามแล้วก็ห้องสองเลยนะครับตอนนี้มีนักเรียนส่งมาน้อยมากๆน้อยจริงๆไม่ถึงครึ่งห้องด้วยซ้ำซึ่งแบบฝึกหัดเหล่านั้นครูได้เฉลยให้พวกเราไปหมดแล้วนะครับได้เฉลยไปหมดแล้วและเฉลยแบบละเอียดทุกข้อแต่ครูไม่แน่ใจว่าปัญหาในการส่งมันไปติดอยู่ตรงไหนติดเพราะว่าไม่มีเอกสารหรือว่ายังไงหรือว่าติดเพราะขี้เกียจถ่ายส่งหรือว่ายังไงนะครับขอให้รับผิดชอบตัวเองให้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ม .หก แล้วยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับอย่าให้ลดละลงไปนะฮะใกล้จะสอบปลายภาคเข้ามาทุกทีแล้วนะครับเดี๋ยวไปอัดตอนปลายภาคทีเดียวจะไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะลูกในส่วนของข้อที่สองอนุญาตขออนุญาตให้คำตอบไว้เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับนักเรียนที่ตั้งใจอยากจะทำด้วยตนเองนะฮะข้อนี้ค่าสูงสุดนะฮะครูขอเขียนเป็นแม็กเนาะให้ค่าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนค่าต่ำสุดลองไปหาเองนะครับค่าสูงสุดจะได้เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเนาะจดไว้นะครับเผื่อลองทำแล้วจะได้รีเช็คว่าเออฉันก็ทำได้นะถูกต้องเหมือนกันต่อไปในส่วนของข้อที่สามนะครับข้อที่สามข้อสามค่าสูงสุดก็เหมือนกันนะครับให้เป็นเจ็ดสิบนะครับให้เป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบนะครับส่วนค่าต่ำสุดนะครับข้อนี้เป็นยี่สิบอ่าข้อนี้เป็นยี่สิบแอบให้คำตอบไว้นะครับ ต่อไปในส่วนของข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ค่าสูงสุดไม่มีนะครับ ลองไปดูนะครับว่าข้อนี้ที่มันไม่มีค่าสูงสุดลักษณะของกราฟเป็นอย่างไร กราฟเป็นอย่างไร ลองดูนะครับ ส่วนค่าต่ำสุดข้อนี้เป็นศูนย์นะครับ ข้อนี้เป็นศูนย์อย่าลืมสังเกตนะครับ ว่าการที่ ไม่มีค่าสูงสุดกราฟเป็นอย่างไรนะครับ ลองสังเกตดู และข้อที่ห้านะฮะข้อที่ห้าจะยากนิดนึงเพราะมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะฮะที่ตัดกันแล้วมัน จะสังเกตว่าพิกัดจะไม่ลงล็อกตัวเลขนะฮะจะไม่ลงล็อกตัวเลข ข้อนี้ค่า maximum ไม่มีนะฮะ ข้อไหนไม่มีค่า max ลองสังเกตนะครับ ว่ากราฟหน้าตาเป็นยังไง กราฟหน้าตาเป็นยังไง ส่วนค่า min ของข้อนี้นะครับ เท่ากับยี่สิบสาม เท่ากับยี่สิบสาม แล้วก็ขอแนะเพิ่มเติมว่าอย่างเช่น สมมุติว่ากราฟสองเส้นมันตัดกันเนาะ มันตัดกันแบบนี้นะครับ อ่ามันตัดกันประมาณนี้เนาะ แล้วสังเกตพบว่าจุดตัดนะฮะอย่างตรงนี้จุดตัดมุมนี้สมมุติว่าเราจะเอาตรงนี้นะตรงนี้คือมุมของพื้นที่ที่เราต้องการ จุดตัดมันเป็นแบบนี้ครับ มันไม่ได้ลงล็อกหรือว่ามันไม่ได้ตรงตัวเลขเนี่ย วิธีการก็คือเราจะต้องแก้ระบบสมการ นะฮะเราจะต้องแก้ระบบสมการ ตัวอย่างเช่น ระบบสมการของเส้นข้างบนสมมุตินะ อันนี้คือการสมมุตินะครับ คือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สิบ ส่วนเส้นข้างล่างคือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สิบ แบบเนี้ยนะครับ เออไม่ใช่คนละต้องเป็นคนละสมการเนาะต้องเป็น สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สิบสอง สมมุตินะฮะอันนี้เป็นสมการมั่วๆที่ครูเขียนขึ้นมานะ สมการมั่วๆนะฮะ วิธีการหนูก็ตั้งเลย สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สิบ เป็นสมการที่หนึ่ง สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ สิบสอง เป็นสมการที่สอง นะครับ จากนั้นก็ดำเนินการแก้โดยการกำจัดตัวแปรเอาสมการหนึ่งลบสอง สองลบหนึ่งอะไรพวกนี้เอา y ไปแทนในหนึ่ง y ไปแทนในสอง x อะไรก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้คือความรู้เดิมตอนม สาม ให้หาออกมาให้ได้ว่า x y เป็นเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จะได้เป็นค่าออกมานะฮะซึ่งเป็นค่าออกมา ค่าที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นค่าของ x ใช่ไหมฮะค่าที่ได้ตรงนี้ก็จะเป็นค่าของ y นะฮะคำตอบก็จะเป็นเศษส่วน x อาจจะเป็นเศษส่วน y เป็นจำนวนเต็ม หรือ x จำนวนเต็ม y เป็นเศษส่วน หรือทั้ง x ทั้ง y เป็นเศษส่วนนะฮะ ข้อนี้นะฮะเป็นข้อที่ challenge มากๆนะเป็นข้อที่ challenge มากๆเป็นอยู่ข้อเดียวนะฮะที่จุดตัดเนี่ย ไม่ได้อยู่บนเลขเหมือนกับข้ออื่นๆที่ผ่านมา ถ้าใครทำข้อนี้ได้ถือว่าโอเคมาก นะครับถือว่าโอเคมาก